สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วันนี้อยู่กับเกมสารไทย New Legend ตำนานบทใหม่ ผมมาเจออัปเดต ห้าจุดสี่จุดหนึ่งแปดหก เพิ่มปืนมาใหม่ สอง อย่างก็คือ Uzi แล้วก็ปืนลูกโม่ วันนี้ผมเป็นชาวนา ผมจะไปซื้อปืนมาเฝ้าสวนของผม ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรมารบกวนหรอกพูดไปงั้นแหละ ปืนน่าจะอยู่ตรงที่คาวบอยในหมู่บ้านหนองต้นตาลที่มันขายอาวุธเยอะๆ คาวบอยจะอยู่ในร้านนี้ต้องสังเกตไอ้เตาดินเผาเนี่ยอยู่หน้าบ้าน ผมเดาว่าอยู่ในนี้นะ ปึ๊บมีไหมนี่ไง ปืนกลมือ แล้วก็ปืนลูกโม่ แล้วก็ปืนทั้งสองอย่างเนี่ยจะใช้ลูกกระสุนชนิดใหม่ก็คือกระสุน เก้า มม อันนี้ลองดูทั้งสองอย่างว่ามันจะยิงรัวเร็วแค่ไหน ส่วนปืนลูกโม่ไม่น่าจะยิงเร็ว กระสุน เก้า มม เอาไปสัก ห้าร้อย ก่อน ห้าร้อย นัดใช้ไปหมื่นหนึ่ง แล้วจะไปทดสอบที่ป่าดิบบนภูเขาเหมือนเดิม ปืนกลมือโจมตีเท่าไหร่ สองร้อย ความเร็วโจมตี สองร้อย ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะ ความว่องไวอาชีพชาวนาเนี่ย ผมอัพไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมจะลองยิงทีละนัดนะ อันนี้หนึ่ง สอง อ่า ทีละนัดเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะกดโจมตีค้าง มันเร็วประมาณนี้ มันรัวแปลกๆอีกแล้วอ่ะ มันไม่รัวต่อเนื่องอ่ะ มันยิงแบบแต้มตะดะดะดะแต้มตะดะดะดะ มาไหนมาลองลูกโม่ดูบ้าง ลูกโม่แรงไหม สองร้อย เหมือนกัน ความเร็วโจมตีสิบ ความแรงเท่ากับปืนกล แต่ตีช้ากว่า เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมรู้สึกว่ามันเร็วกว่าปืนกลมือ มันเร็วกว่า Uzi ดูดิ อันนี้มันนิ่งอ่ะ เออ มันเร็วแบบ มันปัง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  Uzi เมื่อกี้มันแบบปัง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  เหมือนมันติดติดขัดขัดอ่ะ ดูนะ อันนี้ลูกโม่เห็นไหม มันยิงต่อเนื่อง ถ้า monster ไม่มีมันก็หยุดยิง ลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง ปืนกลมือ ปึ๊บ ไป เนี่ย เนี่ย มันตึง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  ถามว่ามอนเกิดช้าเหรอ ก็ไม่น่าจะใช่ อันนี้เปลี่ยนเป็นลูกโม่แล้วนะ ดูนะ เนี่ย ความเร็วมันคงที่อ่ะ อ่า มันก็จะประมาณนี้ ลองมาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นนายพราน ผมอัพว่องไว หกร้อยแปดสิบ มาดูว่าไอ้ปืนกลมือกับลูกโม่เนี่ย <laughs> หัวสั่นหัวคอนกันเลยทีเดียว ดูใหม่อีกครั้งนะครับ ว่องไว หกร้อยแปดสิบ กับปืน Uzi ทำไมไม่มีปลอกกระสุนน่ะ ปืน เก้า มม ปืน Uzi ไม่มีปลอกกระสุน แล้วก็ตัวนายพรานน่ะ มันจะมี skill ติดตัวที่ทำให้ยิงเบิ้ล มันก็เลยดูเร็วขึ้นนิดนึง จะสังเกตตรงหัวตัวละครน่ะ มันจะมีขึ้นคูณสองคูณสองเป็นบางครั้ง เนี่ยมันคือ skill ติดตัวทำให้ยิงเบิ้ล ไหนลองลูกโม่สิ โอ้โห ไม่ต่างกันเลย ก็คือความเร็วไม่ต่างกัน ก็ต่างอยู่นะ มันก็ต้องต่างอยู่แล้วแหละ เพราะว่า option ปืนลูกโม่อะความเร็วโจมตีมันแค่สิบเอง Uzi มันสองร้อยอ่ะ ถ้าไม่ต่างกันก็แล้วฮะนะ ไอความว่องไวเนี่ยไม่ต้องอัพเท่านี้ก็ได้นะ สองร้อยก็พอ ร้อยกว่า ลองดู เพราะว่าอัพเยอะไปมันเหมือนแบบมันตันแล้วอ่ะ มันไม่มีประโยชน์ เอาไปอัพความแข็งแรงให้ยิงแรงๆดีกว่า หุ้ย อันนี้ลูกโม่นะเนี่ย มันยิงทะลุเลย มันยิงทะลุไปโดนตัวข้างหลังๆด้วย หุ้ย อ๋อ เนี่ย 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 เห็นไหม ผมกดยิงหนึ่งครั้งมันก็ไปโดนตัวหลังด้วยอ่ะ เป็นเพราะ skill ยิงเบิ้ลหรือเปล่า พอตัวแรกตายมันก็ไปโดนตัวข้างหลังต่อ ถ้าจะมาเยอะขนาดนี้นะ ตายซะเถอะแก อืม เรียบ ลาบเป็นหน้ากอง อ้าว กระสุนหมด แย่ละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาบอกข่าวอัปเดตเพิ่มเติม มันมีอัปเดตมาเยอะเหมือนกัน